สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของฉันด้านหน้าตรงนี้ที่เห็นอยู่เลยก็แล้วกันนะอย่าหอยหลอดนะเอ้าวันนี้วันจันทร์วันหยุดชดเชยวันได้พักผ่อนอีกหนึ่งวันนะจ๊ะก็มาเจอเจ๊ดำแบบนี้ ก็มีความสุขกันมากๆกันแล้วกันกับวันหยุดวันนี้นะจ๊ะทีนี้เราไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกันเลยก็แล้วกันของเมื่อคืนนะ ไปเริ่มมาที่ฟุตบอลที่เผ็ดตลอดกาลเลยอย่างพรีเมราดิวิซิองของชิลี <laughs> ชิลีนะจ๊ะเมื่อคืนนั้นนูเบลนส์ก็แพ้ยูนิเวอร์ซิดัตคาตอลิกาไป1-2พรีเมียร์ลีกของซิมบับเวนะจ๊ะเมื่อคืนไดนามอสนะเสมอกับบิกิต้ามิเนรัลไป 0-0 ฟุตบอลมาเก๊านะจ๊ะเมื่อคืนนะดัมมี่ซิตี้นะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้9เกยูไนเต็ดไป0-1มีที่ไหนล่ะเมื่อคืนทางด้านของตักชุนคาทีมหนึ่งเนี่ยนะก็แพ้สปอร์ติ้งมาเก๊าไป 2-3 อีนี่ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะบอลถ้วยนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะเมื่อคืนนะโมฮัมหมัดานเสมอกับอินเตอร์คาจีไป1-1นะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ของเมื่อคืนนี้นั่นเองนะจ๊ะทีนี้เราไปดูข่าวในการฟุตบอลกันบ้างแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่ทีมพวกพี่พรีก่อนแล้วกันนะจ๊ะลิเวอร์พูลนั่นเองนะล่าสุดเนี่ยพวกแกมันมีข่าวหลุดออกมามีภาพหลุดออกมาด้วยนั่นคือเรื่องราวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์วิศวชัยพันธ์อาโนนั่นเองจ้ะลูกรักของน้องนิกดิกรเอ็นอาร์นั่นนะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีภาพที่สหรัฐอเมริกาเจ้าตัวไปพักร้อนแล้วก็รอเตะ pre-season กับลิเวอร์พูลเนี่ยกับเพื่อนรักอย่างเฮ้ยจูดจูดเดอะอีโก้เบลลิงแฮมนั่นเองนะกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดซึ่งคู่นี้เขาไปซี้กันตอนที่เข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเทรนต์เคยกล่อมจูดจะให้ย้ายมาลิเวอร์พูลปรากฏจูดไม่มาจูดไปมาดริดตอนนี้เทรนต์เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลแค่1ฤดูกาลจูดก็เลยกล่อมเทรนต์อยากให้เทรนต์ไปอยู่มาดริดซะอย่างนั้นนั่นเองนะแล้วมันมากกว่านั้นพวกแกไอ้ภาพที่หลุดออกมาเนี่ยเทรนต์เซ็นเสื้อให้กับแฟนบอลแต่แฟนบอลคนนั้นแม่งใส่เสื้อมาดริดก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยตกลงไอ้ทำแบบนี้เนี่ยมันยังไงมันดูแบบแปลกๆหรือเปล่ามีนอกมีในมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าแต่ว่า Talk Sport เขาก็รายงานออกมาว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็มั่นใจว่าเตรียมที่จะต่อสัญญาใหม่กับเทรนต์ได้ไม่ยากแม้ว่าสัญญาจะเหลือแค่1ฤดูกาลก็ตามนั่นเองนะซึ่งดาวเตะวัยอวัยวะเพศเบญจเพส25 ขวบรายนี้เนี่ยก็ถือเป็นลูกหม้อของลิเวอร์พูลและก็น่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปตามการคาดการณ์ของแฟนบอลแล้วก็สื่ออังกฤษนั่นเองแต่มันมีภาพแบบนี้หลุดออกมาเจ้าตัวสนิทกับจูดถึงขั้นไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันแล้วไปเซ็นเสื้อมาดริดแบบนี้ให้แฟนบอล แอบแปลกๆเหมือนกันนั่นเองนะซึ่งก็ต้องรอดูว่าถ้าจูดทำสำเร็จเนี่ยมาดริดจะยื่นซื้อเทรนต์ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยหรือจะรอมกราคมเทรนต์เหลือสัญญาแค่6เดือนกับลิเวอร์พูลแล้วก็เจรจาเซ็นกันแบบฟรีๆนั่นเองโอ้โห ฟังข่าวนี้ไม่รู้ป่านนี้น้องนิกรัชดาใจหายไปถึงตะตุ่มหรือยังนะตอนนี้นะอ้าวยังอยู่ที่เรื่องราวของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะจ๊ะไปดูกันที่วาตารุเดอะซามูไรเอนโดนะกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นนะจ๊ะในวัย31ขวบกองกลางตัวรับรายนี้เนี่ยนะเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้วทำได้ดีพวกแกแม้จะเป็นตัวแทนของโรเมโอลาเวียมอยเซสไกเซโดที่โดนเชลซีตัดหน้าไปแต่เข้ามาด้วยค่าตัวแค่หลัก16ล้านปอนด์แล้วทำได้ดีมากๆล่าสุด The Athletic เขารายงานอย่างนี้เชื่อถือได้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตัดใจปัดข้อเสนอออกตกโต๊ะไปเลยนะโอ้โหถ้าเป็นชามก๋วยเตี๋ยวนี่คือลงไปท่วมอยู่ที่พื้นเรียบร้อยกับการที่โอลิมปิกมาร์กเซยเนี่ยนะจะยื่นซื้อวาตารุเดอะซามูไรเอนโดค่าตัว14ล้านยูโรหรือประมาณ12ล้านปอนด์นั่นเองนะโดยลิเวอร์พูลมองว่าเฮ้ยมายื่นซื้อตอนนี้ยังขายไม่ได้เพราะยังไม่ได้ตัวใครเข้ามาเลยแล้วก็ยังไม่ได้มีตัวตายตัวแทนที่จะมารับตำแหน่งต่อจากเอนโดด้วยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเอนโดเซ็นสัญญายาวกว่าลิเวอร์พูลถึงปี 2027 เลยนะแล้วก็กลายเป็นว่ามาร์กเซยเนี่ยสนใจเพราะอะไรมาร์กเซยมันได้โรเบโตเดแชบี้อดีตกุนซือไบรตันไปคุมแล้วก็เซ็นเมสันเดอะไม้เขียวกรีนวูดดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมไปจากแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยอีกหนึ่งคนคือเปียร์เมลฮอยเบียกกองกลางตัวรับทีมชาติเดนมาร์กกับสเปอร์ไปอีกหนึ่งคนเป็น2คนละนี่ก็คุ้นชินกับพรีเมียร์ลีกล่าสุดเตรียมดึงเอนโดแต่ลิเวอร์พูลบอกว่า no ค่ะไม่ขายค่ะเพราะว่ายังหาใครมาแทนไม่ได้นั่นเองนะโดยกองกลางลิเวอร์พูลตอนนี้ถ้าเล่นเชิงรับเนี่ยก็จะมีพวกเคอร์ติสโจนนะยังมีสเตฟานบาเซวิชแล้วก็อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ที่พอจะเล่นได้แต่ไม่ธรรมชาติเหมือนที่เอนโดทำนั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอดูสุดท้ายถ้าลิเวอร์พูลได้ตัวแทนเอนโดแล้วมาร์กเซยจะกลับมายื่นซื้อเอนโดหรือเปล่าอ้าวเด็กหงว่าไงเอนโดจะให้อยู่หรือจะให้ย้ายลองคอมเมนต์บอกหน่อยสิจ๊ะยังอยู่ที่พวกพี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะเป็นเซฟฟานเดนแบกนะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเล็กเนี่ยนะซึ่งล่าสุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะในวัย 22 ปีเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี 2019 แต่เล่นในชุดใหญ่ของหงแดงมาแค่ 4 เกมเพราะโดนปล่อยตัวไปอยู่กับเปรสตันนอร์ทเอนนะชาลเก้04 แล้วก็ไมล์05 ยืมตัวไปล่าสุดกลับสู่ทีมหงแดงในยุคของฮันเนอร์อาร์เนอร์สล็อตกุนซือหัวใสของลิเวอร์พูลนะจ๊ะหลังจากในยุคของ JK เยนคล็อปเนี่ยฟานเดนแบกเนี่ยถูกปล่อยยืมยับเยินเลยนั่นเองนะกลับมาครั้งนี้ก็ตั้งราคาขายเรียบร้อยแต่ลิเวอร์พูลก็ตั้งไว้ที่20 ล้านปอนด์ซึ่งโอ้โหฟานเดนแบกบอกมันแพงไปหรือเปล่าค่าตัวกูแพงขนาดนี้เหรอกูเก่งขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบนี้นะและทำให้การย้ายทีมเนี่ยอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้นั่นเองแม้เจ้าตัวอยากจะย้ายก็ตามนะเดี๋ยวฟานเดนแบกให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าแบกรู้นะพี่นะว่าในตลาดทุกวันนี้ราคานักเตะมันสูงอะแหละนะแต่ว่า ถ้าให้แบกพูดตรงๆเนี่ยนะไอ้ค่าตัวที่ลิเวอร์พูลอยากได้จากแบกในการขายแบกเนี่ย20 ถึง 25 ล้านปอนด์เนี่ยมันสูงไปเปล่ามันแพงไปนะแบกบอกตรงว่าอาจจะต้องเจรจากันใหม่หาหนทางร่วมกันนะแต่ถ้าแบกไม่ได้ย้ายแบกก็อยู่ต่อก็ได้ไม่เป็นไรถ้ามองจริงๆอ่ะแพงไปพี่ขนาดตัวแบกเองแบกยังว่าแพงเลยโอ้โหเจ้าตัวออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าค่าตัวกูแพงไปนะ20 ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้เดี๋ยวรอดูแล้วว่าจะลดไหมหรือถ้าไม่ลดขายไม่ออกจะอยู่กับทีมและช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนในซีซั่นใหม่กับอาร์เนอร์สล็อตนั่นเองสำหรับเซฟฟานเดนแบกคนบ้านเดียวกันนะจ๊ะอ้าวลิเวอร์พูลผ่านไปทีนี้ข้ามมาดูคู่แค้นแสนรักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะพวกแกนะล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดหรือว่าไอโลนของจันกุ๊กเนี่ยนะก็ออกมาแสดงความกังวลเล็กน้อยกับอาการบาดเจ็บที่รัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนแล้วก็เลนี่เดอะสีเหลืองเยลโล่ <laughs> โยโร่กองหลังตัวใหม่ได้รับในเกมที่อุ่นเครื่องอาร์เซนอลที่อเมริกานั่นเองนะโดยฮอยลุนยิงประตูขึ้นนำให้ยูไนเต็ดนำอาร์เซนอลก็ 1-0 แล้วก็มีการบาดเจ็บต้นขานั่นเองซึ่งดูแล้วไม่รู้เป็นที่ขาหนีบหรือเป็นที่ต้นขากล้ามเนื้ออะไรยังไงก็เดี๋ยวรอเช็คกันอีกทีส่วนโยโร่เนี่ยก็ต้องกระเพลกออกจากสนามเช่นเดียวกันยังไม่จบครึ่งแรกทั้งคู่นะเล่นเอาเทนะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกว่าฮักว่ามันเร็วเกินไปนะถ้าจะต้องมาพูดคุยเรื่องการบาดเจ็บของพวกเขาเนี่ยนะเราต้องรอกันอีกสัก 24-48 ชั่วโมงแล้วจากนั้นเราจะรู้ว่าพวกเขาเจ็บอะไรมากน้อยแค่ไหนนะเราต้องระมัดระวังมากกว่านี้ในการใช้งานผู้เล่นโดยเฉพาะน้องสีเหลือง yellow เฮ้โยโร่ของอิเจดำเนี่ยนะลงฝึกซ้อมได้แค่ 50% เท่านั้นเองอะแต่ว่าเราต้องส่งเขาลงสนามเอาว่าเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันเรายังมองในแง่บวกอยู่ว่าทั้งสองคนทั้งโยโร่และน้องหอยเนี่ยนะจะเจ็บไม่หนักจะเจ็บไม่มากเดี๋ยวรอดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตามนั้นภาพเก่ามันหลอนสมองเหมือนกันนะฤดูกาลที่แล้วที่เจ็บกันทีนี่10 คน 15 คนคนนั้นเจ็บคนนี้ฟิตคนนี้ฟิตคนนั้นหายคนนั้นหายคนนี้เจ็บวนลูปอยู่แบบนี้ทั้งฤดูกาลเริ่มซีซั่นนี้ pre-season แค่เกมที่2เกมที่3มันเอาแล้วอ่ะทีนี้ขาเข้าของแมนยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวหนาหูเมื่อวานนี้นั่นคือนุสแซมัสราอุยนั่นเองนะจ๊ะแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกจากพี่เสือไบเยิร์นมิวนิกนะล่าสุดตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดว่าตกลงค่าตัวเรียบร้อยสัญญาส่วนตัวเงื่อนไขต่างๆนานาก็เรียบร้อยที่25 ล้านยูโรนั่นเองนะแต่การย้ายมาของมาซราอุยจะต้องรอให้อารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเลือดทนวานบิซาก้าย้ายออกจากทีมยูไนเต็ดสักก่อนนั่นเองเพราะว่าสล็อตนี้แบ็คขวาเนี่ยมันมีหลายคนแล้วคนหนึ่งจะมาคนหนึ่งก็ต้องไปนั่นเองนะซึ่งมาซราอุยเนี่ยปฏิเสธเวสต์แฮมหลังจากตกลงทุกอย่างได้แล้วเพราะเอเย่นบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งเซ็นอย่าเพิ่งเซ็นไอทิศยูไนเต็ดต้องการตัวเองเหมือนกันนะเพราะนั้นก็เลย say no ใส่เวสต์แฮมไปเล่นเอาเวสต์แฮมก็ต้องไปตามล่าหาอารอนวานบิซาก้ามาแทนที่แต่วานบิซาก้าก็อยากเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็เลยมองหาไปที่อินเตอร์มิลานอินเตอร์บอกโอเคเดี๋ยวขอไปรวบรวมเงินก่อนแล้วจะมาซื้อวานบิซาก้านั่นเองทำให้ตอนนี้มันเนี่ยสถานการณ์มันยักแย่ยักยันอยู่แบบนี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดวานบิซาก้าย้ายออกเมื่อไหร่เนี่ยมัสราอุยก็จะกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่คนที่ 3 ในตลาดนี้และกลุ่มทุนอีเนออสเซ็นเข้ามานั่นเองคนแรกคือโจโชเซิร์กเซ่ศูนย์หน้าจากโบโลญญานะทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนาะคน2คือเลนี่เดอะสีเหลือง yellow โยโรจากลิวเซนเตอร์แบ็กวัย18 ปีและคนที่ 3 ก็น่าจะเป็นอีตานี่และนุสแซมัสราอุยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งจะดำบอกสั้นๆเลยนะเอานะยังอยู่ที่ยูไนเต็ดนะจ๊ะแต่เป็นเรื่องขาออกกันบ้างแต่ไม่ใช่ขาออกของนักเตะเป็นขาออกของพนักงานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกว่า 250 ชีวิตเลยพวกแกเพราะล่าสุดเนี่ยนะกลุ่มทุนอินออสโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาบริหารงานด้านฟุตบอลเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยมันมีพวกคนที่ใช้งานเกินความจำเป็นหมายถึงว่าคนกับงานเนี่ยมันไม่ balance กันงานมีแค่นี้แต่คนมันมีแค่นี้เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนต่างตรงนี้จะต้องปลดออกไปเพื่อลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนนั่นเองนะเล่นเอาจอห์นนี่อีแวนส์หรือว่าไอจอนกองหลังจอมเก่าที่ต่อสัญญากับทีมไปอีกหนึ่งฤดูกาลเนี่ยและอยู่กับทีมมาตั้งแต่9ขวบเขาบอกเลยโอ้โหช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายเหลือเกินสำหรับเพื่อนพี่น้องของเขานะที่อยู่ในสโมสรแมนยูไนเต็ดเพราะตัวเขาเนี่ยอยู่กับทีมตั้งแต่9ขวบไม่พอน้องชายคอรีเอแวนส์ก็เป็นเด็กปั้นของยูไนเต็ดแม้จะย้ายออกไปแล้วก็ตามเมียเขาเฮเลนแมคคอนเนลเฮเลนอีแวนส์ก็ทำงานที่ MUTV สถานีโทรทัศน์ของสโมสรไม่พอ พ่อเขาแจ็คกี้เอแวนส์ก็เป็นอดีตโค้ชทีมเยาวชนนั่นเองนะซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าคนใกล้ๆตัวเนี่ยก็ค่อยๆทยอยโดน lay off โดนปลดโดนเชิญออกจากสโมสรอะไรแบบนี้เอแวนให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า จอนบอกเลยนะพี่นะช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจอนก็ไม่ค่อยสบายใจและเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะหลายคนก็ตกงานแล้วก็รู้แหละว่าเป็นทิศทางใหม่ของเจ้าของทีมคนใหม่ที่อยากจะก้าวไปข้างหน้าแต่ก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าสำหรับทุกคนที่จอนผูกพันเนี่ยมันไม่ง่ายเลยโอ้บางคนเนี่ยจอนรู้จักมาเป็น20 ปีเลยนะแต่พวกเขาก็ต้องมาตกงานในช่วงนี้อะไรแบบเนี้ยนะเอาล่ะก็มองไปข้างหน้ามันก็มีแต่ความมืดมนสำหรับพวกเขาแต่เพื่อให้สโมสรไปต่อได้ก็ต้องตามนั้นแหละเดี๋ยวกลุ่มทุนเอเนออสหรือผู้บริหารใหม่เขาคงจะเคลียร์เรื่องนี้ได้ดีนั่นแหละนะแต่มันลำบากใจนะเพราะหลายๆคนเนี่ยจอนรู้ดีจอนรู้จักมานานแต่อย่างว่าแหละทุกคนเต็มที่ทุกคนทำงานมาจนถึงสุดทางแล้วและนี่คือวัฒนธรรมใหม่ของสโมสรก็ต้องตามนั้นนะแต่จอนก็อดใจหายไม่ได้ เจ้าตัวได้อยู่ต่อแต่เพื่อนพี่และน้องโดนเด้งโดนปลดโดน lay off ก็ใจหายเป็นธรรมดานะจ๊ะสำหรับไอจอนนะไปต่อที่พี่ต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลอย่างมิเกล อาร์เตต้ากันบ้างล่าสุดออกมาชื่นชมเลยโอ้โหปรบมือ bravo vamos มากๆเลยกับศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลอย่างกาเบรียลเชซุสกองหน้าคิ้วตกจากอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะซึ่งล่าสุดยิงประตูได้แล้วนะในเกมอุ่นเครื่องกับแมนยูไนเต็ดนะโดยพี่ต้าบอกว่าเฮ้ยนี่แหละคือ pre-season ที่ดีของเชซุสและถ้าไอหมอนี่ฟิตเมื่อไหร่นะ ชัดเจนว่าเป็นกองหน้าที่น่าสนใจและพึ่งพาได้นะโดยพี่ต้าให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจากเชซุสเรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าที่มีรบกวนมาตลอด1ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาลงสนามได้แบบเต็มตัวอีกครั้งเนี่ยนะพี่ต้าบอกว่า เป็นเรื่องจริงนะต้าบอกเลยนะเขาฟิตเขาเปลี่ยนไปนะสิ่งที่เราเห็นก็คือจังหวะการเล่นความเฉียบขาดเฉียบคมการเคลื่อนที่ทุกอย่างเนี่ยยอดเยี่ยมมากและเห็นประกายไหมเห็นประกายไหมที่ไว้ทำทอดมันอ่ะเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเห็นประกายในดวงตาไหมเขามี passion อีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เขามีเรื่องที่ต้องพิสูจน์ตัวเองและเป็นเรื่องที่ดีดูดีมากๆนะกับฟอร์มการเล่นของน้องซุสเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขากลับมาสู่ทีมด้วยสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งตามนี้เดี๋ยวรอดูว่าเข้าซีซั่นปกติจะทำได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าสำหรับกาเบรียลเชซุสของพี่ต้าเขานะไปดูกันที่สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของกุนซือจอมง่วงอย่างเอ็ดดี้ฮาวกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดเนี่ยตกเป็นข่าวว่ามีปัญหาไม่ลงรอยกับบอร์ดบริหารชุดใหม่นะจ๊ะเพราะเจ้าของเก่าเนี่ยที่ดึงตัวเข้ามาทำงานเนี่ยอย่างอแมนดาสเตฟลี่แล้วก็เมดาดโกดูซี่เนี่ยสองผัวเมียเนี่ยนะลาออกจากทีมไปเรียบร้อยเล่นเอาอนาคตของฮาวเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนเพราะสโมสรก็แต่งตั้งบอร์ดคนใหม่เข้ามาอย่างพอลมิเชลเจมส์บันส์ในตำแหน่งผอ.กีฬาแล้วก็ผอ.ฝ่ายประสิทธิภาพตามลำดับเนี่ยก็จะต้องเข้ามาคานอำนาจกันในเรื่องการซื้อขายตัวผู้เล่นแต่เอ็ดดี้ฮาวก็ยอมรับบอกว่าเฮ้ยคุยกันแล้วไอ้เรื่องการซื้อขายตัวผู้เล่นไม่ใช่หน้าที่ของเขาในการเคาะอีกต่อไปแต่ก็เชื่อว่าไอ้การที่มีบอร์ดบริหารชุดใหม่เข้ามาแบบนี้ก็จะทำให้เขาทำงานง่ายขึ้นนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เอ็ดดี้ฮาวตกเป็นข่าวจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลไปคุมทีมชาติอังกฤษนั่นเองแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าเฮ้ยยังไม่ได้คุยอะไรกับ FA เลยในการจะไปเป็นโค้ชทีมชาติอังกฤษคนใหม่ต่อจากพี่ประตูใต้แกเรธเซาเกตนะจ๊ะฮาวสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า ก็บอกตรงมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตัดสินใจซื้อขายนักเตะอะไรหรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮาวก็จะไม่พูดอะไรเยอะก็แล้วกันฮาวพูดไปหมดแล้วสิ่งที่ต้องทำคือหาแนวทางในการทำงานร่วมกัน การทำงานของเราการพูดคุยของเราไปในทิศทางที่ดีนะมันไม่ได้เป็นการตัดสินใจของคนคนเดียวอีกต่อไปแล้วมันก็เป็นการทำงานร่วมกันของกลุ่มคนนะเราต้องทำเพื่อสโมสรตัดสินใจให้ถูกต้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้พวกเขา รวบรวมข้อมูลให้เสร็จก่อนนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวฮาวจะเสนอความคิดเห็นของฮาวในการดึงผู้เล่นคนใหม่จะขายใครออกไปตามนั้นแหละนะเป็นตลาดที่ยากนักเตะก็ราคาสูงก็ต้องทำเต็มที่เพื่อให้ได้ตัวนักเตะที่เราต้องการเข้ามาตามนี้เดี๋ยวรอดูว่าปัญหาเล็กๆแค่นี้จะเป็นรอยร้าวระหว่างเอ็ดดี้ฮาวกับบอร์ดใหม่ของนิวคาสเซิลหรือเปล่านะจ๊ะไปต่อกันที่ BBC กันบ้างพวกแกล่าสุดรายการ Match of the Day เนี่ยใกล้จะฉลองครบปีที่ 60 ก็คือรายการฟุตบอลที่มีแกรี่ลินิเกอร์อดีตตำนานดาวยิง Nice Guy ทีมชาติอังกฤษเนี่ยเป็นพิธีกรอยู่แล้วก็มีแขกรับเชิญสลับกันไปสลับกันมาเป็นกูรูเป็นตำนานนักเตะก่อนหน้านี้ทำงานร่วมกับเอียนไรท์ดาวยิงของอาร์เซนอลเนี่ยนะที่เป็นตำนานอีกหนึ่งคนก็เอียนไรท์ตัดสินใจประกาศลาออกเพราะว่าโอ้โหสภาพร่างกายอายุก็แตะหลัก 60 ไปแล้วและต้องขับรถเดินทางจากบ้านที่ลอนดอนไปสตูดิโอที่ซาวฟอร์ดเนี่ย4ชั่วโมงกว่าทำให้ไรท์บอกเฮ้ยพอละเลิกทำงานนี้ดีกว่าตอนนี้ BBC ก็ต้องหาตัวแทนแล้วก็เล็งไปที่กุนซือประตูใต้แกเรธ เซาเกตอดีตโค้ชทีมชาติอังกฤษที่จะเข้ามารับงานตรงนี้ร่วมกับแกรี่ลินิเกอร์เพราะอะไรเพราะมันบ้ากระแส BBC ช่วงหลังแปลกๆเหมือนกันนะบอกว่าต้องการให้เกิด Impact ในการทำงานเพราะว่าก่อนหน้านี้ลินิเกอร์เนี่ยนะเป็นพิธีกรรายการนี้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การเล่นของทีมชาติอังกฤษภายใต้การทำงานของเซาเกตว่าโอ้โหเล่นโคตรกากเลยแม้จะไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศยูโร 2024 แล้วแพ้สเปนก็ตามนะทำให้เซาเกตเนี่ยก็ออกมาตอบโต้บอกเฮ้ยก็รู้กันอยู่นะแหมมันก็มาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะว่านักเตะช่วยกันแท็กติกต่างๆนานามันก็ต้องไม่ได้ entertain เหมือนที่หลายคนต้องการอะไรแบบนี้แล้วก็ฟัดกันไปฟัดกันมากับแฮร์รี่เคนก็โดนด้วยโอ้ยก็พวกพี่ตำนานทีมชาติอังกฤษก็ไม่เคยได้แชมป์อะไรมาตั้งนานนี่หว่ามาด่าว่าผมทำไมอะไรแบบนี้เนาะล่าสุด BBC ก็เลยมองว่าเฮ้ย มวยถูกคู่คนดูถูกใจเตรียมดึงเซาเกตมาเป็นหนึ่งกูรูในรายการ Match of the Day ร่วมกับแกรี่ลินิเกอร์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเซาเกตจะตอบรับหรือเปล่าเพราะว่าเซาเกตเองเนี่ยนะอยู่ที่แฮโรเกตเดินทางจากแฮโรเกตไปซาวฟอร์ดสตู BBC ใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะอ่ะเดี๋ยวรอดูเพราะเซาเกตเองก็ยังไม่ได้ตอบรับงานคุมทีมที่ไหนนะจ๊ะเอาไปดูที่ราฟาเอลเดอะแชมป์โลก2008วารานกันบ้างเซนเตอร์แบ็กเชิงสูงที่หมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดไปเรียบร้อยเนี่ยนะในวัย 31 ปีก็เซ็นสัญญาใหม่เรียบร้อยกับโคโมทีมน้องใหม่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนั่นเองนะซึ่งกุนซือคือเชสฟาเบกาสตำนานของอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนากับทีมชาติสเปนนั่นเองนะจ๊ะโดยเปิดตัวเรียบร้อยสัญญา 2 ปีพร้อมออปชั่นขยายอีก 1 ฤดูกาลนั่นเองนะก่อนหน้านี้วารานเนี่ยโอ้โหก็โดดเด่นมากกับเรอัลมาดริดได้แชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัยลาลิก้า 3 สมัยโคปาเดลเรย์อีก 1 สมัยเล่นชุดใหญ่ให้ฝรั่งเศส 93 นัดแล้วก็เป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในชุดแชมป์โลกปี 2018 ของฝรั่งเศสเลยนะจ๊ะโดยนี่คือการเสริมทัพที่น่าตื่นตาตื่นใจของโคโม่เพราะก่อนหน้านี้ได้ประตูอดีตของลิเวอร์พูลอย่างเปเป้เรน่านะอดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลอัลเบโตโมเรโนแล้วก็อันเดรียเบลติกองหน้าทีมชาติอิตาลีโดยวารานให้สัมภาษณ์สั้นๆนะเขาบอกว่า ลานว่าตอนแรกอะลานก็สงสัยนะครับโปรเจกต์ของโคโม่เนี่ยแต่สุดท้ายพอได้คุยได้เห็นแล้วเฮ้ยมันเจ๋งว่ะมันพิเศษและแตกต่างจากหลายสโมสรที่ยื่นข้อเสนอมาให้ลานนะลานก็เลยปิดดีลนี้กันแบบ ง่ายๆและมีความสุขและตื่นเต้นมากนะต้องการลงเล่นในระดับสูงและแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยเพื่อจะยกระดับโคโมไปอยู่ที่สโมสรระดับท็อปนั่นเองนะและการได้ทำงานร่วมกับเชสอีกครั้งไม่ใช่คู่แข่งละก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันในฐานะคู่แข่งลงสนามมาด้วยกันแต่เชสมีปรัชญาที่ดีและ passion ของเขาก็ดีเราเข้าใจพูดคุยกันอย่างง่ายดายแล้วก็หวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีที่โคโมอ่ะตามนี้ขอให้โชคดีในเส้นทางใหม่ของราฟาเอลในแชมป์โลก 2018 วารานอดีตกองหลังของยูไนเต็ดและมาดริดนะจ๊ะเอาไปดูความซวยของฮิโรกิอิโตะกันหน่อยแล้วกันกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากสตุ๊ตการ์ทด้วยค่าตัวประมาณ 23.5 ล้านยูโรและลงเล่น pre-season ไปแต่มีอาการบาดเจ็บรบกวนกระดูกเท้าแตกซะงั้นในช่วงเกมอุ่นเครื่องนั่นเองนะโอ้โหก็ถือว่าการอุ่นเครื่องกับดูเรนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความซวยจริงๆนะโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 21 ของการแข่งขันนะสุดท้ายแม็กซ์เอเบิลเนี่ยผอ.กีฬาของบาเยิร์นก็ยืนยันชัดเจนว่ากระดูกเท้าของอิโตะแตกแล้วก็น่าจะพักนานเลยนั่นเองซึ่งตอนนี้บาเยิร์นก็เตรียมจะปล่อยมาไตส์เดลิกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ให้แมนยูไนเต็ดแต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอาจจะต้องรั้งเดลิกไว้ก่อนแล้วก็เตรียมจะไปเซ็นกองหลังอย่างโจนาธานทาจากเลเวอร์คูเซ่นมาเพิ่มอีก1คนนั่นเองเอาหายไวๆนะจ๊ะฮิโรกิอิโตะนะเอาปิดท้ายสั้นๆกันตรงนี้นะจ๊ะกับข่าวของเคลิชีอิเฮียนาโชกองหน้าทีมชาติไนจีเรียของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งอยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน7ปีแต่หมดสัญญาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้รับการต่อสัญญาใหม่ออกไปล่าสุดอดีตเด็กปั้นของแมนซิตี้รายนี้เตรียมจะเซ็นสัญญากับเซบีปู เซบีย่าทีมดังในลาลีกาสเปนนั่นเองนะจ๊ะแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวนะรายงานจากสกายเยอรมนีเขาบอกว่าตอนนี้เซบีย่าเจรจากับอิเฮนาโชและเอเย่นเรียบร้อยนะโดยดาวยิงวัย 27 ปีย้ายทีมได้แบบฟรีๆไม่มีค่าตัวและก็พร้อมจะปิดดีลนี้เซ็นสัญญาเปิดตัวกับเซบีย่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านั่นเองอ่ะก็ขอให้โชคดีในเส้นทางใหม่สำหรับอีเฮียนาโชและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแบบสดใสสดชื่นแบบนี้นะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางจะดำด้านหน้าตรงนี้แล้วกันนะอีหอยหลอดนะสะดวกช่องทางไหนเชิญได้เลยนะจ๊ะฝากด้วยเนาะอ้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจอตาจะดำก็ขอให้พรให้พวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันในการเริ่มต้นสัปดาห์วันนี้แบบสดใสยิ้มกว้างๆเข้าไว้ไม่ว่าเจออะไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าพยายามจะไม่หายไปไหนละสัปดาห์นี้และหลังจากนี้จะมาครบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองนะจ๊ะส่วนวันนี้ ไปเว้ย